โอ้ได้แล้วครับหนึ่งตัว กัดแบบงงง <laughs> โอ้ ติดอยู่นั่นแหละ กัดแบบงงๆครับเนี่ยตัวเนี้ย ไม่คิดว่ามันจะโดนด้วยครับเนี่ย นี่ครับผม ทำเองครับเนี่ย จะเป็นนกเป็นเป็ดเป็นไก่ก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ยโมตัวนี้ เหลาเอง โอเคครับผมปลาตัวแรกเรามาแล้ว ได้ ปลาเค็มปลาปิ้งให้แมวแล้ว โอ้ย มันคนบ้าเนาะเนี่ย หาตีปลา คนกินมั่งแมวหมากินมั่ง นี่นะครับผม ใส่ไว้ นี่ครับผม ดูทรง จะเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย <laughs> แต่นี่ปากมันฉีกไปแล้วครับโอ้ นี่ครับตามต่อ ไป อีตัวนี้ได้แล้ว ก็ไปไม้อื่น โอ้ยเหมือนคนบ้าแท้ ดีตุ๊บเหมือนได้โดนเมื่อกี้ครับ มาต่อ ฉันจะต่อ กะล้มพัดล้มก็บ่พัด ตูม ไป ไม่รู้โดนไม่โดนครับ เอ้าโดนเฉยเลย <laughs> หมายหนึ่งครับผม ตัวครับนี่ครับ <laughs> กัดแล้วส่งสายครับ แต่ไม่รู้โดนไม่โดน พอ เช็คสายแล้วมันตึกๆก็เลยวัดดูครับ โอเค นี่ครับผม เจ้านกน้อยของเราทำงานแล้ว ไม่รู้นกน้อยหรือเป็ดน้อยหรือไก่น้อยหรืออะไรดี เดี๋ยวค่อยตั้งชื่อครับ <laughs> มาอีกหนึ่ง โอเค ตามต่อครับผม อุ้ยอุ้ย มันโดดมันคายก่อน <laughs> เฮ้ยเซ็งเลย คายก่อนครับ ดู โอ้กัดอีกแล้วครับผมแต่กัด ไอตัวคายเมื่อกี้เหรอครับ กัดยังไงของมันวะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ยังไม่โดนเบ็ดหรอครับ เดี๋ยว ถ้าไม่กัดนะ เราจะเปลี่ยนเหยื่อ <laughs> ไม่สวยกับเขาเลยในตัวเมื่อกี้ กัดแล้วกัดแล้วบอกแล้วไง ไง อุ้ยอุ้ยหลุดครับปลาหลุด ปลาหลุด บอกไงไซส์สวยกับเขาเลยตัวนี้ โอเค ดิ้นไปดิ้นไปเดี๋ยวขอโชว์ก่อนครับ เหยื่อเรา อย่าดิ้น โอเค ขอโชว์ก่อน แหม สาทำมา โอเคครับ โอเคครับผมได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ครับไปแล้วไปปลาไปแล้วครับผม นี่ครับกับเหยื่อ เจ้า เป็ดน้อยไก่น้อย นกน้อยอะไรก็ยังไม่รู้เลยครับเนี่ย เห็นไหมน่ะปลา โอเคครับนี่ครับผม <laughs> โมเหลาเองครับผมใช้ไม้เหลา ทำนี่ครับ เบ็ดน่าจะเป็นเบอร์2ครับไม่เบอร์2ก็เบอร์1แหละผมจำไม่ได้น่าจะเป็นเบอร์2ครับผมว่า โอเคครับผม เดี๋ยวตามต่อครับต่อครับปลาอยู่ตรงนี้เหรอ3ตัวแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ย อุ้ยไอตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อีกแล้วครับอีกแล้ว กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว ผมว่าผมได้เปลี่ยนเหยื่อแน่นอน ลากเร็วมั้ง ลากเร็วลากช้ามันยั่วมันครับ เฮ้ยตกใจ หายหายหาย เอาเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวตีมุมนู้นนะ กัดระแวงระแวง แหมน่าตีแล้ว แต่มันจะมีกิ่งบนอ่ะ ตีมาได้ โดนครับ โดนครับโดนครับ มาแล้ว นี่ครับผมใสสวยครับตัวนี้3 ขีดได้มาอีกหนึ่งตัว จอดรถดีๆก่อน นี่ โอเคครับผมมาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ไซส์สวย3 ขีดได้ครับตัวนี้ ไซส์ 3-4 ขีดเลยแล้วครับตัวนี้ กัดเป็น กบยางอะไรก็ไม่รู้ครับผม <laughs> ทำมาครับเหลาโมเองครับผมแล้วก็ซื้อยางพารามาจุ่มเองครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ากบด้วยนะครับผมโอเคครับผม ตามต่อครับผม ดูตรงนี้กันดีกว่า ปลาไม่กัด โอ้ยไอตัวนี้ใหญ่ ไอตัวนี้ใหญ่ ไม่กัด ปลาอยู่ในนั้น มันไม่ยอมกัดเรา ไม่เป็นไร เอาตัวที่กัด เอาตัวที่อยากกัดเอาตัวที่อยากกัด บอกแล้ว <laughs> ใสสวยครับ อุ้ยใสสวยครับ บอกแล้วว่ามันใสสวย ผมบอกแล้ว ว่ามันใสสวย เอาตัวที่อยากกัด โอเค ว้าว <laughs> ตัวนี้ครึ่งโลกว่าครับ น่าจะมีประมาณ7ขีด8ขีด โอเคครับผม ตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณ 7-8 ขีดครับผม นี่ครับผม ได้มาหนึ่งตัว <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ากบด้วยนะครับผม โอเคครับผมตามต่อครับ โอ้โห โดนครับผม โอ้ย ตาย ตาย ตัวเท่านี้ โอ้ย โดนแล้วนะครับผม นี่ครับผม น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของเราแล้วล่ะวันนี้ โอ้ย โอ้ย กว่าจะได้ตัวนี้ครับ เล่นซะ โอ้โห กว่าจะได้ตัวนี้นะครับ เล่นซะ เย็นแล้วครับผม หมดเวลาพอดีครับ โอเคครับผม ไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับน้ากบด้วยนะครับผม กับช่อง KB Fishing Channel นะครับผม โอเคครับผม เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม